มาลู
เฮ้ย
มาลู
มีคน
หญิงเข้ามาหญิงเข้ามา
มันยิงไปตรงไหนบอกหน่อย
นี่ฝั่งนี้
โซเฟียโซเฟียเดินเข้าไปแถวหน้าต่าง
เดี๋ยวพี่อ้อมแป๊บนึง โอ้ยยังไม่ธรรมะดุเกินไปแล้ว
อีกตัวล้มอยู่
โซเฟียโซเฟีย โซเฟียหน้าต่างโซเฟียหน้าต่าง
ไม่ใช่หน้าต่างใกล้ๆเห็นปะ
เห็นเห็นเห็น
ไม่ได้ไม่ได้เหมือนใช่ไม่ได้
เข้ามาเลย
โอ้โห ปักเสียงดังปัก ชักกระแดก
เราโดนประจำ เข็ด อ๋อแต่ถ้าธรรมะอยู่ไม่เป็นไร อ๋อถ้าธรรมะไม่อยู่แล้วพี่ต่อดูต้องดูกล้องให้จิมมี่อะ
โอเคดูให้
ไอ้ปลาอันนึงไว้ตรงเก็บแบงค์เก็บทอง
โอเคโอเค โยนระเบิดมาอยู่มาแล้ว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 มาสองตัวสองตัวสองตัวโนแมดกับอะไรสักอย่าง
โนแมด
มาแล้ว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 มา มาอีกตัวแล้วโอเค
ธรรมะเอออ๋อ ไหนดูสิ
มา เหี้ย
โมนิก้าหยุดเลย
เหี้ยใช้ศพตัวประกันกูนี่เก่งนะ
ตัวประกันถึงกันล่วงเลย
น้องไปดีอ่ะ
ลาก่อยเนาะ
อันนี้น้องคนใหม่
เอาคนจะในแผนกอะคนต่อไปมา
ไป <laughs> ใช้ไม่ได้
มีประโยชน์ไหมเนี่ย
อะ <laughs> เออ
ไม่แกนไม่แกนมัน
อืม
อ๋อไม่แกนมันยิงดักไปเว้ยตรงหน้าต่างอ่ะ
อืม
มันฟังเสียงเอาเว้ยแย่จัง น่าจะพังสองหน้าต่างอะ เมื่อกี้น่าจะปาแฟลชเข้าไปก่อน
ไม่รู้ค่ะฉันไม่มีแฟน
กันดารอแถวหน้าต่างเลยเว้ย
อืมถ้ามันใช้ได้มันจะพีคมากก็ใช่
ล้มล้มล้มปะ
ไม่ลง
กันดาโหแย่
โดนนิดเดียวก็ตายแล้ว
กันกา
มันระยะ
เข้ามาแล้ว
10 เมตรเนี่ย
ค่อยๆเดินเข้ามา
โคตรจะมาหิตอะ
กระดาแม่งไม่แคร์อะ
ใครวะตะเกียใครวะ นี่เป็นใครใครเป็นไอ้ ใครเป็นไอ้
ถ้านอมแมทอะจิมมี่
ตอนนั้นแม่โอ้โหโคตรน่าสงสารนะจิมมี่
อีแอดอีสัตว์ หัวมึงนี่ ยิงทีดิ
พี่ต่อหลัง
มึงเหี้ยแม่งมันไม่ตายได้ยังไงอ่ะยัดเข้าไปตั้งเยอะแล้วนะเนี่ย โอ้ย
เฮ้ยบิงก็ยังโดนเหรอ เยเกอร์บิงอยู่ตอนนี้ออกมาไม่ได้
เด็กก็บิง
แต่น่าจะหายแล้ว
อ่า
ยิงขู่ไว้
วิ่งออกมาวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาเออเออ
โอเคที่เหลือจิมมี่จัดการ
อ่า
ฐาน
ทำไมมันเบี้ยวเบี้ยว
แบกขึ้นมา
ทำไมมันเบี้ยวเบี้ยววะ เอ้ยตะกี้เกือบลุกขึ้นมาถึงแล้วปล่อยตัวน้องเลยปะอย่างนี้น้องไม่ก็ตกลงไปแอคข้างล่างอีก
ไปเลยไปเลย
เออดู
เปิดเลย
โมเดล
สีแดงเลย
โม เออแดงแรงฤทธิ์โมเดลนี่ผู้หญิงผู้ชายนี่ไม่รู้เลย